ชาดีดาชาดีดา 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 ชาดีดาชาดีดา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  หัวใจบางทีก็ดูไม่ยุติธรรม ทุ่มเทลงไปเท่าไรไม่มีประโยชน์ เห็นใครต่อใครเขามองผ่านพ้นเลยไปจนกันหมด น้อยใจคนเราทำไมไม่มองดีๆ ฉันมีอะไรที่ซ่อนเอาไว้ข้างใน ขอเธอโปรดดูให้ลึกลงไปให้โอกาสสักครั้ง ฉันเองไม่ดีเลิศเลยอย่างคนอื่นเขา แต่มีฉันเอาไว้ไม่เหงาฉันรับรอง อาจไม่รอพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปากหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไร แค่คอยฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อย อาจดูไม่ดีนะ แต่ร้องเพลงเพราะพร้อมทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวัน ดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้ อาจไม่หล่อเท่าไร แต่หัวใจฉันหล่อเลย ชาดีดาชาดีดา ชาดีดาชาดีดา ตัวดำแต่ใจไม่ดำฉันว่าก็พอ เหมือนงอทอรูปแล้วมีแต่ทองทั้งนั้น ให้ใจของเราได้ผูกพัน ฉันจะทำให้เธอรู้ ฉันเองไม่มีเลิศเลยอย่างคนอื่นเขา แต่มีฉันเอาไว้ไม่เหงาฉันรับรอง อาจไม่รอพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปากหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนะ แต่ร้องเพลงเพราะพร้อมทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวัน ดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้ อยากได้หล่อเท่าไร แต่หัวใจฉันหล่อเลย ฉันเองไม่ดีเลิศเลยอย่างคนอื่นเขา แต่มีฉันเอาไว้ไม่เหงาฉันรับรอง อาจไม่รอพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปากหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อย อาจดูไม่ดีนะ แต่ร้องเพลงเพราะพร้อมทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวัน ดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้ อาจไม่หล่อเท่าไร แต่หัวใจฉันหล่อ เลย